สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็น2สูตรเทียบชนหลักหน่วยล่างนะครับซึ่งเป็น2สูตรเก่าที่เข้าตัวชนมานะครับจากงวดที่แล้ว ของงวดที่แล้ว2สูตรนี้ลงเทียบชนไว้นะครับชนกันที่เลข1กับเลข2นะครับ กับผลรางวัลที่ออก21นะครับ หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยล่างตัวที่เข้ามาคือ เลข1เดี๋ยววันนี้เราลองมาตามดูนะครับว่าทั้ง2สูตรนะครับยังจะไปต่อหรือไม่นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ย้ำกันอยู่เสมอนะครับคำเตือน สูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับ อนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรีทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวเรามาดูนะครับตัวชนนะครับ สถิติที่ผ่านมาก็ เข้ามาจากงวดที่ออก94นะครับเทียบชนจากงวดที่ออก94เพราะว่าสูตรนี้เข้ามาทีหลังนะครับ1งวด สูตรนี้เข้ามาก่อน1งวด สูตรที่1นะครับ สูตรนี้ เป็นตัวเลข5ตัวนะครับสูตรนี้ สถิติก็จากงวดที่ออก28นะครับสูตรนี้เข้ามาก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 9งวดติดนะครับกับงวดที่ผ่านมากับผลรางวัลที่ออก21นะครับ เลข1นะครับเข้ามา สูตรนี้ที่ลงที่เห็นผลงานก็2งวดเลยครับ2งวดล่าสุดนะครับ ที่เหลือนี่ก็จะเป็นอดีตเป็นสถิติของสูตรนะครับคิดย้อนหลังนะครับแต่ที่เห็นผลงานก็2งวดล่าสุดนะครับ เรามาดูของงวดนี้นะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับก็จะเป็น หลักหมื่นนะครับบวกกัน2ครั้งแล้วก็บวกด้วยหลักพัน แล้วก็มาบวกด้วยหลักสิบของเลขท้ายครั้งที่1นะครับ หลักหมื่นก็คือเลข9นะครับ หลักพันเลข7หลักสิบเลขท้ายครั้งที่1เลข8 9บวก9เป็น18 18บวก7เป็น25 25บวก8เป็น33นะครับได้เลข3ตัวแรกลบ1นะครับเหลือ2 2บวก2นะครับได้4 4บวก1ได้5 5บวก1นะครับได้6ทั้งหมด5ตัวนะครับสูตรนี้3 2 4 5 6 2มกราคมนะครับ68นะครับโทษที จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะครับเป็นสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับ สูตรที่2นะครับสถิติเข้ามาทีหลัง1งวดนะครับ สูตรนี้เข้ามางวดแรกจากงวดที่ออก94นะครับเทียบชนจากงวดนี้ สถิติที่ผ่านมาก็1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ8งวดติด กับงวดที่ผ่านมานะครับกับผลรางวัลที่ออก21นะครับ สูตรนี้ งวด แรกที่ลงก็16ธันวาคมที่ผ่านมานะครับงวดนี้งวดที่2นะครับ ที่เราจะมาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นยังไงจะไปต่อหรือไม่นะครับ ของงวดนี้นะครับ ตำแหน่งของสูตร ก็จะเป็นหลัก10หลักหน่วยล่างนะครับมาบวกด้วยหลัก10ของเลขท้ายครั้งที่2หลัก10หลักหน่วยล่างนะครับ หลัก10เลขท้ายครั้งที่2เลข3บวกแล้วได้6เพิ่มไปทีละ3แต้มนะครับสูตรนี้ ก็จะเป็น9 2 5 8 5ตัวเหมือนกันนะครับ2มกราคม68 จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะครับ ถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับระหว่าง2สูตร ตัวที่ชนนะครับก็จะมีเลข2เลข4ไม่มีนะครับมีเลข5มีเลข6ชนกันอยู่3ตัวนะครับงวดนี้ ชนกันที่เลข2เลข5แล้วก็เลข6นะครับ2มค68นะครับ256นะครับจะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะครับท่านผู้ชมก็ ลองไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ ทั้งสองสูตรยังจะไปต่อหรือเปล่านะครับถ้า ทั้งสองสูตรไม่ผิดก็จะมาที่ตัวชนนะครับแต่ถ้า สูตรหนึ่งสูตรใดผิดนี่ตัวชนก็จะผิดนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ